สวัสดีครับ ที่นี่คือบ้านสวนเรือนไทยตามรอยพ่อ ที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมเนี่ย คือเห็ดภูฐาน วันนี้จะพามาดูว่าการเลี้ยงเห็ดภูฐานนี้ เลี้ยงแบบไหน ทำง่ายแค่ไหน ถึงทีนี้มาดูการให้น้ำของที่นี่ว่าเขาจะให้น้ำยังไง ของผมนี่ใช้ การตั้งเวลาอัตโนมัติ ให้น้ำวันละ3เวลาก็มีเนี่ยใช้ timer แล้วก็ใช้ ปั๊มตัวเล็กๆเนี่ย พอได้เวลาปั๊บมันก็ทำงานแล้วก็พ่นแล้วเป็นละออง หมอกในการพ่นเป็นละอองหมอกเนี่ย ง่ายๆแต่ก็ลงทุนนิดนึงแต่สำหรับท่านที่ ไม่มีเครื่องแบบนี้พอดีมีเครื่องเก่าอยู่แล้วของผม แต่สำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องแบบนี้ก็ ใช้น้ำราดเอาก็ได้ง่ายดีไม่ต้องลงอันนี้คือเห็ดภูฐานนะครับที่เอามาเพาะเลี้ยงไว้ น่าจะประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วแหละ ตอนนี้ก็ยังงอกอยู่ยังก็พอได้เก็บอยู่นะครับ ดูครับนี่ ซื้อมา50 ถุง ก็ได้กินเกือบทุกวันนะมันทยอยงอก ออกมาเรื่อยๆๆแล้วก็ที่ถุงเหลืองๆนี้ ใช้ทำอะไรรู้ไหมใช้สำหรับดักแมลงเนี่ยดักแมลงมันจะมีแมลงตัวเล็กๆเนี่ยมันตอมเห็ด เราต้องใช้ตัวนี้มันดัก เพื่อที่จะไม่ให้มันเข้าไปกัดกินเห็ด ทำให้เห็ดมันเน่า ก้อนเห็ดมันเสีย อยากจะแนะนำ ให้ ท่านที่สนใจ ซื้อมา เลี้ยงง่ายๆ เล่นๆแค่รดน้ำเนี่ยนิดหน่อย ก็พอได้กินแล้ว นี่ก็กินได้กินเกือบทุกวันเลยเนี่ย กินไม่หมดที่เหลือก็แจกแล้วเนี่ย